ชะตาเศรษฐีสิบล้าน ราศีมีน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ท่านจะสร้างฝัน ท่านจะจินตนาการใดมันจะราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดี มันจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองตั้งแต่ต้นปี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สิ่งต่างๆที่เข้ามาหนุนนำในโชคชะตาอาจจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงเป็นลม เข้ามาทำให้ดวงชะตาท่านเปลี่ยน รู้สึกอารมณ์ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นการเดินทาง การที่ท่านจะไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ปีนี้ก็สำคัญ ท่านควรที่จะต้องเดินทางไปรับพลังบวก อย่ารับพลังลบเด็ดขาด ถ้าพลังลบอาจจะทำให้ท่านย่ำแย่จิตตกรู้สึกติดอาถรรพ์ ท่านจะเอาแบบนั้นหรือ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ชะตาเศรษฐีสิบล้านก็มา มีเงินมีทองต้องมีความสุขด้วย โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาของท่านตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ก็แปลว่าดวงชะตาของท่านอาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดี ความกังวลต่างๆจะเริ่มมลายหายไปสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามาหนุนนำโชคชะตา ความสุขสันต์หรรษาเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานบังเกิด ชะตาสิบล้านเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ โชคชะตาในช่วงนี้อาจจะต้องพูดคุยเจรจากับคนที่ท่านรักมากที่สุด ท่านก็ต้องสังเกตดูว่าคนไหนล่ะที่จริงใจกับท่าน คนที่อยู่เคียงข้างกายเวลาลำบากนั่นคือคนที่ใช่แล้ว เพราะว่าคนคนนั้นจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ชะตาเศรษฐีสิบล้านจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตา จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จตกตำแหน่งเดอะสตาร์ เงินทองไหลมาเทมา ชะตาชีวิตจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเริ่มต้นจากการประดิษฐ์ประดอย ทำอะไรลุล่วงเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิด ดวงชะตาอาจจะมีโชคลาภเงินทองก้อนใหญ่เข้ามาในชะตาชีวิต จะทำให้ท่านมีความสุขเป็นอย่างมาก เตรียมเฮ อาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเลขเสี่ยงนำโชค ท่านจะทำอะไรท่านต้องรอบคอบไต่ตองให้ดี เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ใครบางคนจะเข้ามาพูดคุยเจรจาและมาต่อรองภาระครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ เงินทองก้อนใหญ่ บารมีก้อนใหญ่ จะทำอะไรก็ยิ่งใหญ่ มันเกิดขึ้น ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังและจัดแจงตามแบบแผนประเพณีหรือการจัดฮวงจุ้ยที่บ้าน ดวงชะตาบุญกุศลวาสนาจะต้องตรงไปตรงมาเด็ดขาด ถ้าใช่ก็บอกใช่ ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ ไม่ต้องไปเกรงใจใครทั้งนั้น แต่ว่าการเกรงใจในครั้งนี้ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจะเริ่มต้นในปีนี้ก็เริ่มต้นประดิษฐ์ประดอย เริ่มต้นริเริ่มอะไรใหม่ๆ ดวงชะตาตกตำแหน่งยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ขอทำนายว่าท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองด้วยการยืนหยัด คุณธรรมเกิดขึ้นภายในจิตใจ ชี้โชคเกิดขึ้นทำนายฝัน สิ่งต่างๆท่านควรที่จะต้องสังเกตเครื่องรางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางบอกเหตุเครื่องรางที่เข้ามา โชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาประเดประดังเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีสัญญาณ ท่านจะได้อะไรมานะครับ หรือว่าได้วัตถุมงคลอะไรมา จะเกิดสัญญาณมงคลเกิดขึ้น สังเกตในโชคชะตาเป็นหมอดูให้ตัวเอง โชคชะตาช่วงนี้อาจจะร่ำรวย พลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ท่านจะต้องสู้ไปเรื่อยๆ ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ท่านควรที่จะต้องยืนหยัดต่อสู้ ไม่ต้องไปกราบขอร้องใครใดทั้งสิ้น ไม่ว่าท่านจะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ต่อให้ท่านเสียศักดิ์ศรีไปกราบขอร้อง มันก็ไม่ได้สิ่งที่ท่านต้องการ สู้เอาชีวิตต่อสู้อย่างเต็มเหนี่ยว แต่ยังไงก็แล้วแต่โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งบารมี บุญกุศลวาสนาอำนาจบารมี จะรับทรัพย์รวยโชคเป็นเศรษฐีเงินล้าน ใครจะมาดูถูกกลั่นแกล้งในโชคชะตาบอกได้เลยว่าท่านกำลังคิดผิด ขอทำนายว่าดวงชะตาเกิดความมั่นคงทางด้านเรื่องจิตใจ ได้รับคำแนะนำทางด้านเรื่องการเงิน ท่านจะมีความมั่งคั่ง มั่นคงและก้าวหน้า เป็นคนที่ทะเยอทะยาน เป็นคนที่ชอบฝึกฝนตนเอง ช่วงชะตาช่วงนี้ความสามารถการทำธุรกิจ จะหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้าน สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน รวยรวยๆต่อแต่นี้ไป มีเรื่องราวต่างๆให้เสี่ยง แต่เสี่ยงในที่นี้ก็เหมือนกับจับงูข้างหาง แต่ว่าเสี่ยงในการจับเงิน จับเงินของท่านจะต้องเอาให้อยู่ เสี่ยงเงิน เสี่ยงเป็น เสี่ยงตาย ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์รวยโชค ข่าวดีจะบังเกิดนะครับ แต่ท่านจะต้องเสี่ยงนิดนึง มันจะมีเรื่องเหตุการณ์ให้เสี่ยงตั้งแต่ต้นปี ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังด้วยคำพูด เจรจาต่อรอง ยอมได้ก็ยอม อย่าเพิ่งปะทะ ประหัตประหารกับใครบางคนมันเสียเวลาเปล่า ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ต้นไม้เกิดความมั่นคงหัวใจพองโตนะครับ ผีเสื้อโบยบิน ห่านคู่เป็นคู่มีสุขนะครับ แต่ว่าชะตาชีวิตมันร่วมกันเสี่ยงกันไป ให้ทำยังไงล่ะ ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮงต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ความรักของคุณบริสุทธิ์ผุดผ่อง ดวงชะตาของคุณราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงใจของคุณช่างบริสุทธิ์ ความสุขความเจริญบังเกิด ดวงชะตาตกตำแหน่งสุขใส เจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ช่วงชะตามีการต่อสู้กับคนรัก แย่งกันได้ดีเป็นเรื่องที่ดี ดวงชะตาปกปักคุ้มครองรักษากันและกัน ท่านยืนหยัดต่อสู้เพื่อคนที่ท่านรัก ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งสดใสร่าเริง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตา การน่ารังเกียจ การไม่อยากคบ บางใครบางคนก็ต้องหลบหลีก ท่านไม่ควรปะทะหรือเข้าไปพูดจาใดทั้งสิ้น ควรที่จะไร้เสียง ไร้วี่แวว ไร้เงา บาดแผลที่เกิดขึ้น การลบหลู่ การภพภูมิ สิ่งต่างๆที่ผิดพลาด การเหน็บแนม การล้อเลียน การเยาะเย้ย สิ่งต่างๆ การที่สิ่งเหล่านี้เข้ามาในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องหลบหลีก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในโชคชะตา ท่านหลบหลีกกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านมีเพื่อน อาจจะมีเพื่อนที่จริงใจ แต่โชคชะตามันก็อยู่กันได้ โดยไม่ราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องเป็นตัวของตัวเอง ปกปักคุ้มครองรักษา อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ เพศภัยกับปัญหาต่างๆ ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง เดินทางไปอาจจะตกหลุมรักใครบางคน โชคชะตาสดใสร่าเริงแจ่มใสเป็นเรื่องที่ดี ท่านควรที่จะต้องแจ่มใสร่าเริงเข้าไว้ เพราะว่าความผิดหวังอาจจะเข้ามาในช่วงชะตาชีวิต มีความเศร้าโศกเสียใจนอนไม่หลับ มัวแต่วิตกกังวล ความตึงเครียด คุกคามกับปัญหาต่างๆ เรื่องเหล่านั้นโยนมันทิ้งไปซะ ความสมปรารถนาจะได้รับความสนุกสนาน ความยินดี ความพอใจ ความสะดวกสบาย สุขภาพ ร่างกายแข็งแรง มีความสุข มีความพอใจ มีความแจ่มใสร่าดวงชะตารักไร้เงาเกิดขึ้นในโชคชะตา จิตใจของท่านสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านทำอะไรก็จะราบรื่นราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ความประสบความสำเร็จบังเกิดขึ้นในโชคชะตา องค์เทพจะชี้นำทาง ชี้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ความรักของคุณเหมือนถูกกำหนด รักไร้เสียงบังเกิด คำพูดคำจากับคนรักจะมีความนุ่มนวลนิ่มนวลเป็นอย่างมาก ความรักของคุณจะเกิดการต่อล้อต่อเถียงขึ้นบางครั้งบางคราว แต่ยังไงก็แล้วแต่ ดวงใจที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นความผุดผ่อง ความบริสุทธิ์ จิตใจของคุณไร้เดียงสา ความสุขความเจริญโชคลาภเงินทองบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ธุรกิจการงานตำแหน่งหน้าที่การงาน จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงชะตากล้าได้กล้าเสียต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เป็นคนที่มีสติปัญญา มีเสน่ห์มีความแข็งแกร่ง มีแรงบันดาลใจในการกระทำสิ่งต่างๆแรงกระตุ้นบันดาล ความเป็นพ่อความมีสติปัญญาบังเกิด ความสุขความเจริญสดใสร่าเริง ชีวิตของคุณจะกลับมาสดใสอีกครั้ง ถ้าท่านเจอปัญหาเข้ามารุมเร้า เรื่องราวร้ายๆกำลังจะมาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา ความสุขความเจริญตกตำแหน่งเหรียญใหญ่ ลาภที่ได้มาจะไม่คาดหวัง การได้ความช่วยเหลือจากผู้อื่นเกิดขึ้นในโชคชะตา เงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่หนึ่ง การเริ่มต้นการได้รับรายได้เพิ่ม การเริ่มต้นการกระทำในสิ่งที่รูปร่างแปลกใหม่ ธุรกิจการงานสิ่งที่ท่านไม่วาดฝัน จะสร้างเป็นเหตุ ทำให้ท่านรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายดาย เพราะฉะนั้นความรวยจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาท่าน ดวงชะตาตกรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย เจอใครบางคนที่น่ารังเกียจ จัดแจงตามแบบแผนหลบหลีกให้ดี คนแบบนั้นไม่สมควรคบหา ชอบทำอะไรในสิ่งไม่ดีระแวดระวังจะนำพาไปที่ผิด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง หลบซ่อนกับสิ่งที่ มองไม่เห็นและใครไม่รู้ ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ความเป็นคนที่เชื่อง่าย ชอบถอนตัวเองออกจากสังคม ทำอะไรบางอย่างจะต้องระแวดระวัง เฉื่อยชา ช่วงชะตาช่วงนี้เงียบขรึม แต่สิ่งต่างๆจะบังเกิด อดทนนิดหนึ่งเหมือนดังทุกขลาภ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน รับทรัพย์รวยโชค ดวงชะตาลาภที่ได้มาโดยที่ไม่คาดหวัง การได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคน โชคลาภเงินทองวาสนารายได้จะเพิ่ม ร่ำรวยเป็นเศรษฐีขึ้นมา การเริ่มต้นอย่างมั่งคั่ง มีการผลักดันทางด้านเรื่องธาตุดิน มีความสะดวกสบายเกิดขึ้นในโชคชะตา ความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองสนุกสนาน ช่วงชะตาช่วงนี้เงินเดือนอาจจะขึ้น คาดหวังกับรายได้สูงในอนาคต มีชัยชนะที่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ความสะดวกสบาย ความราบรื่น นะครับ โชคลาภเงินทองวาสนา ช่วงชะตาที่ดีอย่าไปแตะต้องในสิ่งที่ไม่ดี ถ้าดีอยู่แล้วก็ปล่อยให้มันดีไปเรื่อยๆ หรืออย่ามีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลง จะต้องระแวดระวัง โชคดีเหมือนกับได้รับโชคลาภ สิ่งต่างๆเหมือนได้เงินทองมาจากสวรรค์ ได้มาเป็นของดี นะครับรับเอาไว้แล้วเจริญรุ่งเรือง มันเหมือนกับถุงเงินถุงทองเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาสถานการณ์ต่างๆระแวดระวังธุรกิจการงาน นะครับติดต่อการค้าจัดแจงด้วยตัวท่านเองอย่าเพิ่งติดต่อกับใครเด็ดขาด จะสมหวังดังใจหมายราบรื่นประสบความสำเร็จ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ดวงชะตาท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายถิ่นฐาน อำนาจบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา ความสุขสมหวังดังใจหมายถูกหวย มีโชคลาภเงินทองบารมีสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิด นะครับดวงชะตาท่านมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ดีดวงชะตาตกตำแหน่งดวงดาว จะร่ำรวยพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านควรที่จะต้องใช้แว่นขยาย ส่องดูดวงชะตานะครับกับเลนที่ดีเลนร้ายจัดแจงตามแบบแผนใช้ไม้บรรทัด นะครับวัดกับปัญหาต่างๆ เส้นชะตาชีวิตเป็นเส้นที่เรียบร้อยผมบอกได้เลยว่าชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีอยู่ฝั่งเกาะแสดงว่าชีวิตผู้ท่านจะต้องมีความสุขสงบสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยเส้นชะตาชีวิตความสุขความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน โชคลาภของท่านเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาตกตำแหน่งพุ่งชนเส้น ผมบอกได้เลยว่าสมองท่านกำลังปราดเปรื่องฉลาดเฉลียวชัดเจนเอาจริงเอาจังเรื่องร้ายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นประเดประดังเข้ามาแต่ว่าท่านก็ปัดเป่าไปได้ นะครับผมด้วยดวงชะตาที่มีอำนาจบารมีวาสนานะครับผู้คนต่างๆไม่ค่อยยอมเชื่อในสิ่งที่ท่านมีนะครับเพราะฉะนั้นท่านทำไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปสนใจดวงชะตาท่านตกตำแหน่งวาสนาจึงถือว่าเป็นบุคคลผู้นั้นเป็น ตัวของตัวเองสูงมาก นะครับมีผลดีและผลร้ายเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับการจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างความสุขนะครับอายุยืนยาวนะครับหลักฐานแห่งความสำคัญเกิดขึ้นนะครับโชคชะตาที่ดินนะครับอุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จนะครับท่านจะทำสิ่งใดก็จะสมดังปรารถนามีความสุขในชีวิตและมีความรักที่สงบ นะครับโชคชะตาไม่ค่อยมีศัตรูในช่วงนี้ นะครับผมถ้าดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะนี้นะครับปล่อยไปตามดวงชะตาอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าดวงชะตาท่านไม่เป็นตามลักษณะนี้ให้หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานเพราะว่าดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง